เนี่ยล้อปาเจโร่ล้อฟอร์จูเนอร์ล้อฟอร์จูเนอร์เลเจนเดอร์ล้ออีซูซุมิวเอ็กซ์
อ๋อเหรอ
คินเวนเจอร์
คินเวนเจอร์
วันนี้เราจะไปดูร้านเปลี่ยนยางอะนะ เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อผมไม่ไหว
ร้านใหญ่มาก
ฟ้าไฟครับ
แนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ชื่อภาคินครับ
จะมาฝึกงานหน่อยครับ จะขอมาฝึกงานหน่อยครับ
ได้ครับ
ไปเดินดูก่อนไหม
แล้วดูก่อน
เอาเดินดูก่อน
นี่แหละคือล้อรุ่นเนี่ยป้าชอบมากที่สุดในโลก
ร้านไหนล้อไหน
หน่อยเอาล้อปาเจโร่สิบแปดให้หน่อยเดี๋ยวส่ง
นู่นน่ะล้อฟอร์ดเนี่ย เอเวอเรสต์เนี่ย
สาขาหน่อย
ล้อเอเวอร์
โอ้พี่เคมีล้อปาเจโร่ด้วย
ล้อปาเจโร่สิบแปดวง
ใช่เนี่ยล้อปาเจโร่ล้อฟอร์จูเนอร์ล้อฟอร์จูเนอร์เลเจนเดอร์ล้ออีซูซุมิวเอ็กซ์
อ๋อเหรอ
สุดยอดแน่นอนเยี่ยมเลย
เจ๊เลยนะ เขาก็สนใจเรื่องรถเนี่ยเราก็แบบจำนู่นจำนี่อะไรเงี้ย
ป๊าป๊า
ยอด
ป๊าป๊าแล้วสองแล้วสองอันนั้นข้างบนนะคือของ Xpander
ครับ แล้ว ไหน Xpander
นู่นสองอันนั้น
อ๋อบนนู้นใช่ไหม ส่วนใหญ่กระบะที่มาเปลี่ยนนี่คืออะไรเอาไปขนของหรือว่าแต่งแต่งซิ่งใช่ไหมอ๋อ
ซิ่งแต่งสวยงาม แต่งสวยงามมีทั้งสวยงามทั้งซิ่งก็มีแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถเอ่อรถตัวสูงเป็นพวกไฮแลนเดอร์รถยกสูงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นสวยงาม
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพวกแต่งซิ่งก็จะเป็นพวกกระบะตัวเตี้ย
อ๋อ อืมไม่ไม่เห็นบางคันเนี่ยแบบล้อมันแอนแอนงี้แหละ
ล้อแบะ ล้อแบะล้อแบะ
มันมันมันยังไงอ่ะมันทำเพื่ออะไรอ่ะ
เอ่ อ พวกนั้นน่าจะแต่งเพื่อความสวยงามแหละ
อ๋อ
แต่สมรรถนะการขับขี่ไม่ได้
ไม่ได้ดีนะ
ไม่ไม่ได้เรื่องเลย
เพราะยางมันจะกินหน้าเท่ากันเหรอ
มันจะกินแค่สัมผัสอยู่แค่ด้านเดียวแค่หน่อยเดียวเอง
เออ คือมันทำให้ดูแบบแปลกๆอะไรเงี้ยสวยๆอะ
มัน มันทำให้ สเปคแบบไม่เหมือนกับปกติทั่วไปเอาให้มันมีข้อแตกต่างอ่ะ
เออ
เห็นแล้วมีคนมองอ่ะ
แล้วมันใส่มาแล้วมันก็ยื่นออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยเออยื่นออกมาข้าง
ใช่ใช่ใช่
ถ้ายินเห็นรถแบบนี้หลายคันเล่ากระบะก็มีกระบะรถเตี้ยด้วยเนี่ยมันออกมาเท่านี้เนี่ย
นอก เอาเหรอ แล้วเอียงไหมเอียงไหม
ไม่เอียงแต่ว่ามัน
กระบะจะ
เออ
ออกมาเท่านี้เลย
ไม่เอียง แต่รถเก๋งก็จะเอียงเพราะว่ามันเวลาช่วงยุบอะมันจะได้ไม่ติดซุ้มด้วย
อ๋อมันจะได้ไม่ติดซุ้มอ๋อเพราะมันโหลดเตี้ยมากอ๋อโอเคเข้าใจแล้วอ่ะให้พี่เคพาเดินดูดีกว่า
ใช่
โอเคโอเค
ดูล้อใหม่ข้างในดีกว่ามีเยอะแยะเลย
อ่า ล้อแต่งล้อแต่ง
เราแบบ
โอ้ ไปเลยดูเลยดูเลย
ดูเลย โอ้โหมีล้อแบบเหมือนลายท่อ
โอ้ดูสิ
ที่สวยอ่ะ
นี่เขาทำ พี วี ดี แน่เลยป่าว่า
ป๊าป๊าล้อสีขาว
โอ้โห จี ที อาร์ Sport
ไปยินชอบแบบเนี้ย
ชอบแบบสีขาวเหรอ
ป๊าป๊าถ้าป๊าจะเปลี่ยนนะพายินแนะ
แม่ถ่ายรูป
ป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าจะเปลี่ยนนะพายินแนะนำเลย
ว่า
ให้ป๊าวันนี้มีโพไซดอนด้วย
โอ้โหดูสีดิ โอ้
แบบสวยอ่ะ
เออ โอ้โหมันหลากหลายมาก เออ ตื่นตาตื่นใจมาก
สีขาว
อย่างพวกล้อเนี่ยที่เห็นมันแบบ ล้อโตๆกับล้อแคบๆมันมันจะให้อะไรแตกต่าง
เอ่อหลักเลยก็สมรรถนะเราสามารถเลือกไซส์ยางหน้ากว้างใส่เข้าไปได้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเรามองเห็นชัดเจนเลย
เออ อ๋อ อ่าพี่กินดู
นะมันจะแตกต่างกันชัดเจนเลยแล้วก็อันนี้ได้นี่
โอ้อันนี้กว้างกว่าเห็นเปล่าเห็นป่ะ
อ่า
มันสูงกว่าเห็นป่ะหน้ามันก็จะกว้างกว่ามันก็จะเกาะถนนมีพื้นที่เกาะถนนมากกว่าใช่ไหม
มันก็จะได้หน้ายางที่กว้างกว่าแล้วเราก็เลือกสเปคยางที่มันเหมาะกับล้อใส่ได้หลายหลายสเปคเลยหลายสเปคเลย
อ๋อ อ๋อ ล้อที่มันใหญ่กว้างมันใหญ่ขึ้นนี่มันจะทำให้อะไรแตกต่างไป
เอ่ออย่างแรกเลยก็คือความสวยงามนี่แตกต่างแน่นอนอย่างแรก
อ่า
อันที่สองก็คือสมรรถนะการขับขี่
อ่า
อันนี้รู้เรื่องเห็นผลชัดเจน
มันจะรู้สึกอะไรอ่ะ
เอ่อทำให้รถเนี่ยมันจะขับกระชับขึ้น
อ๋อกระชับขึ้น
firm ขึ้นดีขึ้นแต่แต่มันก็ต้องตอบเออมันจะต้องพ่วงด้วยปัจจัยอีกหลายๆอย่างเหมือนกัน
แล้วความนุ่มนวลอะไรเงี้ย
ความนุ่มนวลถ้าเราไม่เอาไซส์ใหญ่เกินไปมากมันก็ยัง
ผมไม่รู้สึกว่างั้นนะ
จริงๆจริงๆความนิ่มนวลเนี่ยจะไม่หายจะไม่หายไปเลยถ้ายิ่งได้สเปคที่มันโอเคนะ ผมว่าดีกว่าล้อเดิมติดรถแน่นอน
อ๋อ
อย่างเนี้ยเวลาเราขับตามหลังรถคันอื่นอ่ะเราจะมองเห็น รถคันอื่นที่แบบว่าล้อเล็กๆอ่ะ เหมือนเหมือนคนตัวใหญ่ขาลีบอ่ะ
เออเออ
ล้อกับรถมันไม่เหมาะสมกันเลย
อ๋อ
หลายๆคนก็เลยมาเปลี่ยน
เออ
หาล้อลายสวยๆแล้วก็หน้ากว้างใสให้มันดูแล้วเหมาะสม
อ่า
ให้มันดูดูแล้วดู match กันหน่อยอ่ะ
เออเออ
แต่มันไม่ได้แค่แค่ดูเหมาะสมอย่างเดียวนะใช้งานโอเคด้วย
ป๊าป๊า
ครับ
โอเคถ้าถ้าแบบนี้มันมีครบเซตอะพากินโอเคกับอันนี้
อืมทุกอันเขามีครบเซตแหละแต่เขาเอามาโชว์ให้เห็นแค่อันเดียวไง
ทำไมเหรอ
ไม่นั้นเอามาโชว์หมดมันเปลืองพื้นที่ไหมล่ะ
เปลือง
นั่นไง เขาก็มีตรงเนี้ยเอาไว้โชว์ให้ลูกค้าดูไง
ป๊าป๊ามาดูนี่
อ่าเดินไปดูดิ
โอ้โหเขาลอยสปอร์ตด้วย
โอ้ นี่ไง
ป๊าป๊าดู
นี่เขามีตัวอย่างให้ดู
Ranger Ranger Raptor Revo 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 Ford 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 แล้วก็ Isuzu นี่ Isuzu Highlander
อืม อ๋อ
เนี้ย C Edition
อะไรนะ
อันเนี้ยกับอันเนี้ยคือ C Edition
อ๋อเป็น C Edition เนี่ย แล้วเนี่ย
D-Max
D-Max แล้วเนี่ย
Fortuner
อันเนี้ย
Accord
อันเนี้ย
Fortuner D-Max Swift Triton
โอ้โห แล้วนู่นน่ะนู่นน่ะ
Fortuner แปดหก
แปดหกยี่ห้ออะไรแปดหก
Toyota
โตโยต้า
ของน้าโดมเลยนะสี
เหมือนนะโดมเลยฮะ
สีเดียวกันด้วย
โอ้โหนั่นรถอะไรอ่ะ
ลัมโบกินี่
ลัมโบกินี่
โอ้โห
อย่างไอ้พวกล้อพวกนี้มันมันวัสดุมันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอลูมิเนียมอลลอยแต่แมกนีเซียมก็มีเหมือนกันแต่แมกนีเซียมส่วนใหญ่มันจะเป็นอีกเกรดนึงอ่ะเป็นเกรดคล้ายๆกับว่า
อ๋อรู้ไหมนะ อ๋อ
เกรดพรีเมียมเลยเกรดดีเลย
อ๋อมันจะดีหน่อยใช่ไหมอ๋อมันจะแพงกว่า
ใช่ราคาค่อนข้างจะสูง ไม่นิยมเอามาผลิตเพราะว่าต้นทุนมันสูง
อ๋อแต่ว่าที่เขาเรียกคนไทยเรียกล้อแม็กล้อแม็กมันคือมาจากแมกนีเซียมอลลอยเนี่ยใช่ไหมอ่า
ขายยากนิดนึง อ่าใช่ใช่จริงๆชื่อเขาน่าจะมาจากอันเนี้ยแหละครับ
อ่า
ใช่ ถ้าเราย้อนกลับไป
นี่พอกินมาฟังมาฟังพี่เคเขาพี่เคบอกว่าตอนเนี้ยลูกค้าเป็นกระบะเยอะมากเลย
ก็เพราะว่ารถกระบะเขาชอบแต่งรถไปเห็นรถกระบะนี่เปลี่ยนล้อแม็กเต็มถนนเลย
จริงอ่ะอ๋อ
รถกระ
กระบะเดี๋ยวนี้
เขาชอบสังเกต
ตอบโจทย์เอ่อตอบโจทย์การใช้งานได้เยอะเลยช่วงนี้ตอนนี้กระบะคล้ายๆกับว่ามัน
อ่า
มันอเนกประสงค์จริงอ่ะ
อ่า
ตอนนี้นะ
อ่า
มันอเนกประสงค์จริง
เอางี้เวลาเขาซื้อกระบะมาใหม่ๆเนี่ยแล้วเขาจะเปลี่ยนล้อแม็กแล้วไอ้ล้อเก่าคือเขาก็ขาย turn เงี้ยหรอ
ใช่
อ๋อเราก็รับซื้อแล้วก็ไปปล่อยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากดูค่ะแคนแคมรี่แค่นั้นเลยแหละ
อ๋อดูว่าเขาจะเปลี่ยนยังไงใช่ไหมลูกค้ามา turn
ใช่ใช่ใช่อะไรเนี่ย แคมรี่มั้ง
แคมรี่ฮะ
น่าจะของคันนั้นนะ
อ๋อคันนู้นเลยเหรอ
น่าจะใช่
อ๋อ
เนี่ยด้วย
ยางยี่ห้ออะไรยาง
มิชลิน
มิชลิน โอ้โหเท่เนาะ
ล้างด้วย
นี่ครับ
เรายืนอยู่บนเครื่องอะไร
อันนี้เป็นเครื่องตั้งศูนย์ล้อครับผมเครื่องตั้งศูนย์ล้อไว้สำหรับตั้งศูนย์ สำหรับรถที่ เวลาขับเราปล่อยมือออกซ้ายหรือออกขวา
เออ
อันนี้ก็คือต้องตั้งศูนย์
ถ้ารถถ้ามันไม่มีศูนย์นั้นศูนย์ไม่ดีนะ
ไม่
พอปล่อยมือนะมันจะไม่เอียงซ้ายหรือมันก็เอียงขวาเงี้ยมันจะไม่ตรงไงแต่รถเราเนี่ยตั้งศูนย์มาแล้วมันก็จะปล่อยมือมันก็จะวิ่งตรงเงี้ยเออ
ปล่อยมือได้ปกติ
ไอเนี้ยอันนี้คือกระทะล้อเลยใช่ไหมล่ะ
มันใส่ที่ครอบอีกได้
ได้
แต่ต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อน
อืมแล้วนี่ก็คือ ล้อที่ลูกค้าเขา
มาทิ้งไว้
ถอดออกมาไงไม่ได้ทิ้งเขามา turn ไงเนี่ยดูสิ เยอะมาก แล้วนี่ก็เป็นเครื่องมือเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ตัวยกแม่แรงนี่แม่แรง อันนี้ก็เป็นตัวยกขึ้นเหมือนกัน
ใช่
ไหนบอก character ของแต่ละล้อที่เห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
อันนี้พายินว่ามันเหมือนเวเฟอร์เลย
อ่าด้านอื่นอ่ะลองชี้ลองไล่ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นไง
ไม่ไม่ไม่พายินจะอธิบายสองอันนี้
อ้าวยังไง
อันนี้มันเป็นลายเดียวกันแหละ
อ๋อแล้วต่างกันไง
มันมีแค่สี
อ๋อสีต่างกัน
นี่ รุ่นเดียวกันด้วย
อืมอ่ะ
นะ
แล้วปาเจโร่สปอร์ตอ่ะจะเอาเป็นล้อไหน
ตามนั้นไง
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะซื้อปาเจโร่สปอร์ตปีนี้
เนี่ยอยู่ในโซนนี้นี่แหละแต่พายินยัง
อ๋อโซนนี้เลยเหรอ
ยังเลือกไม่ถูก
อ่า
เลือกเลยเลือก
เอาให้เลือก ให้เลือกสีที่ชอบที่สุดหนึ่งสี
สีทองแดง
โอ้โห pink gold ใช่ไหม
ถ้าเป็นปาเจโร่อะ
ถ้าเป็นปาเจโร่เอาคันนั้นเหรอ
เอาอันนี้ฮะ
เหรอ
ถ้าเป็นรถใหญ่เอาอันนี้
โอ้ ทำไมชอบสีทองอ่ะ
เพราะว่าใครคิดว่าอันนี้เหมาะกับกระบะ
เหรอ
แล้วอันนี้เหมาะกับ ที พี บี
มันใหญ่เกินไปนี่ พี่เขากำลังไลฟ์สดขายล้อแม็กอยู่ ดูพี่เขาใส่ล้อ
ป๊าป๊านี่ของปาเจโร่
ไหน
นี่
อ๋อนั่นปาเจโร่
อันนี้ของ
แสดงว่าแกชอบมากเลยปาเจโร่
อันนี้ของ V-Cross หรือว่า
วีครอสเหรอนี้
ใครว่า V-Cross หรือว่าหรือว่า Highlander เนี่ย
อ๋อเหรอเฮ้ยแล้วนี่อะไรไปกินรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
เอาถามพี่เคนดูสิ
อันนี้อะไรเหรอ
นี่คือ
หันหน้าไปหันไป
อันนี้อะไร
ตะกั่วถ่วงล้อตะกั่วถ่วงล้อ
ตะกั่วถ่วงล้อเวลาล้อที่มันไม่ได้ศูนย์น่ะเขาก็ต้องเอาน้ำหนักถ่วง
เวลาวิ่งแล้วพวงมาลัยสั่นต้องเอาตัวเนี้ยไปแปะ
มีคำถามแล้วครับ
ล้ออันนี้มันใส่กับรถเก๋งได้ไหมครับ
อ่าตัวนี้ใส่กับรถเก๋งไม่ได้นะครับเพราะตัวนี้มันมีหกรูน็อต ซึ่งรถเก๋งทั่วไปจะมีสี่รูน็อตหรือห้ารูน็อตเป็นบางรุ่น
อ๋อ อ๋อโอ้ยความรู้ใหม่เลยพี่กินไปกินได้สังเกตเรื่องรูน็อตหรือเปล่าเก่งนะ
ถ้ารถเก๋งส่วนใหญ่ก็จะมีถ้าเป็นพวก
เปล่า
city car กับ eco car ก็จะเป็นสี่รู
อ๋อถ้ารถเล็กจะสี่ฮะอ๋อซีดาน
อ่าใช่ถ้าเป็นซีดาน ซีดานกับ big sedan จะเป็นห้ารู
อ๋อ
มิตซูไททันกับโตต้ารีโวที่เป็นตัวเตี้ย จะเป็นห้ารูน็อต
จะเป็นห้า
แต่ถ้าเป็นตัวสูงตัว Prerunner
หก
ก็จะเป็นหกรูน็อต แต่ถ้าเป็นอีซู หรือฟอร์ดกับมาด้าตัวสูงตัวเตี้ยก็คือหกหมดเลย
หกหมด อ๋อเหรอโอ้ ที่อย่างล้อแม็กพวกนี้เนี่ยเวลามัน มันมันสะดุ้งอะไรเงี้ยมันไปกระแทกแรงๆแล้วอ๋อทำได้ใช่ไหมซ่อมได้ใช่ไหม
มันดุ้ง มันจะมีร้านรับทำอยู่มันมีร้านร้านรับรีด ร้านรับรีดร้านบิ้วล้อพวกทำสีพวกซ่อมล้ออะไรเงี้ยมี
อ๋อซ่อมได้ ครับครับไงครับ
อันนี้ช็อคแอบซอเบอร์ของกระบะหรือว่าของรถเก๋งครับ
เอ่อตัวนี้เป็นของกระบะ ของปาเจโร่พวกปาเจโร่ฟอร์จูเนอร์ไททันดีแม็ก
อ๋อ
รีโวพีรันเนอร์อะไรเงี้ย
พอละเหนื่อยแล้ว
เหนื่อย เหนื่อยแล้วเหรอฮะ
เหนื่อยฮะ
มั่นใจเลยฮะ
มั่นใจ
โอเค อ่าขอบคุณพี่เคก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับแล้วไง
ขอบคุณครับ
วันนี้เราก็ดูยางไปครบเราก็ดูล้อไปครบทุกแบบแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็เพลียพอดี
เอา แล้วไงฮะ
ผมไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้าน
แล้วเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนเอาวันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะไหม
เยอะฮะ
เออ ก็ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนแม็กนะ มีลายให้เลือกเยอะเลยที่นี่ที่ร้านอะไรนะ
ทรัพย์สมบูรณ์
ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะ อยู่แถวราชบูรณะของดีๆเต็มเลยข้างหลังอ่ะเออมาเลือกเอา โอเคนะ
โอเค
อ่ะบ๊ายบาย
คินเวนเจอร์
KinVenture
อะไร โอ๊ย ไม่